พุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ก็ยังคงเป็น เอ่อ เรื่องเดิมนะครับที่ชื่อว่าชีวิต มหัศจรรย์ บนความบังเอิญของเว่ยหลาง วันนี้ก็จะพูดตอนที่สิบเอ็ดนะครับ ตอนที่สิบเอ็ดซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของภาคที่หนึ่ง นะครับ พอจบตอนนี้แล้วก็จะขึ้นภาคที่สองต่อไปนะครับ สำหรับตอนที่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของภาคที่หนึ่ง เริ่มต้น ขอใช้ชื่อหัวข้อว่าธงและลมไม่ได้ไหว ที่แท้จิตของท่านไหว วันหนึ่งปรมาจารย์ไว้หลางได้ลำพึงในใจของท่านว่า ไม่ควร หลบซ่อนตัวเช่นนี้ตลอดไป หากแต่ถึงเวลาแล้วที่จะต้องประกาศและ เผยแผ่หลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะชาหรือเซน ดังนั้นท่านจึงออกจากสถานที่นั้น ที่นั้นก็หมายถึงที่หลบซ่อนนะครับ อยู่กับพรานป่าสิบห้าปีนะครับ ที่ซีฮวยหรือซีวุย ซีวุยนะครับ เป็นสถานที่ของพวกพรานป่านะครับ ถึงสิบห้าปีนะครับ จากนั้นท่านก็เดินทางไปสู่อารามแห่งหนึ่งนามวัดฟัดชิน หรือวัดฟ้าซิ่ง เมืองกวางเจามณฑลกวางตุ้ง วัดแห่งนี้ปัจจุบันชื่อว่าวัดกวงเซี่ยว แห่งเมืองกวางโจวนะครับ กวางเซี่ยวแห่งเมืองกวางโจวณวัดแห่งนี้มีพระรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสนามว่าเยนซุงหรือ อิ่งจิงหรืออินจง หนึ่งในพระธรรมาจารย์ที่มีชื่อในยุคนั้น กำลังเทศนาว่าด้วยมหาปรินิรวานสูตร และในขณะนั้นเองเป็นเวลาเดียวกับที่ธงลิ้ว สะบัดพลิ้วด้วยสายลมบนยอดเสาธง จนภิกษุสองรูปในอาราม แห่งนี้แห่งนี้ก็คือ วัดฟัดถินนะครับ วัดฟัดถินหรือวัดฟ้าซิ่ง หรือกวงเชี่ยวปัจจุบันคือกวงเชี่ยว เมืองกวางโจวนะครับ เกิดถกเถียงโต้แย้งกันขึ้น ต่อสิ่งที่กำลังไหวสั่นละลัวอยู่ในขณะนั้น คือธงไหวหรือลมไหวกันแน่ พระภิกษุทั้งสองใช้เวลายาวนานในการถกเถียงกันและมิอาจที่จะหาข้อยุติได้ เมื่อปรมาจารย์ไว้หลางได้ยินการโต้เถียงเช่นนั้น จึงกล่าวต่อพระภิกษุ ทั้งสองรูป ว่า ไม่ใช่ลม สั่นไหวและไม่ใช่ธงสั่นไหวแต่แท้จริงแล้วจิตของท่านทั้งสองต่างหากที่ไหว ที่สั่นไหว หมายความว่าไม่ใช่ทั้งธงและลมที่ไหวที่แท้จิตของภิกษุทั้งสองต่างหากที่คิดนึกปรุงแต่งไปเอง ว่ามีลมและมีธง อีกทั้งยังคิดปรุงแต่งว่ามีความสั่นไหวอีกด้วย แท้จริงแล้วไม่มีอะไรสักสิ่งเดียวที่มีอยู่ หรือไม่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับ นี่คือ เรื่องราว ของพระสังฆนายก นะครับ ที่ได้พูดกับพระสองรูป ในวัดฟัดชิน หรือฟาซิ่งนะครับ เมื่อผู้คนที่อยู่ในที่ประชุมฟังคำตอบของปรมาจารย์เว่ยหลางดังกล่าวแล้ว ทุกคนต่างพากันตื่นตะลึงเป็นอย่างยิ่งดังปรากฏอยู่ในหนังสือภาพ บรรยายชีวประวัติและธรรม ของพระสังฆนายกองค์ที่หกฮุยฮุยเล้งหรือเว่ยหลาง เรียบเรียงโดยเย็นอิมภิกขุความตอนหนึ่งว่า วันหนึ่งปรมาจารย์ฮุยเล้งหรือไว้หลาง ลำพึงในใจของตนเองว่า ถึงเวลา ถึงกาลเวลาที่จะประกาศธรรม ไม่ควรจะเก็บซ่อนตัวอยู่เช่นนี้ตลอดไปดังนั้นจึงออกเดินทางจากที่นั้นสู่อารามฮวบแสหรือวัดฟัดฉินหรือวัดฟ้าซิ่ง ในนครกวางจิวหรือกวางตุ้ง ในขณะนั้นพระธรรมาจารย์ที่มีชื่อองค์หนึ่งเป็นชาวโกโซ นามภิกษุเยนซุงหรืออินจงหรืออิ่งจง กำลังเทศนามหาปรินิรวานสูตรในอารามแห่งนั้น เป็นการบังเอิญเหลือเกินในวันนั้นพระภิกษุสองรูป กำลังโต้เถียงกันอยู่หน้าวิหารเกี่ยวกับเรื่องธง ไหวหรือลม ที่กำลังพัดไหวกันแน่ รูปหนึ่งกล่าวว่าลมไหวอีกรูปหนึ่งกล่าวว่าธงไหวในการโต้ตอบ ในการโต้กันครั้งนั้น ไม่มีทางที่จะตกลงกันได้ ปรมาจารย์ฮุยเล้งหรือไว้หลางจึงเสนอข้อตัดสินให้แก่ภิกษุสองรูปนั้นว่า มิใช่ลมไหวแต่และมิใช่ธงไหวจิตของท่านทั้งสองต่างหากที่ไหว คำตอบไม่กี่คำของปรมาจารย์ไว้หลางนี้เอง จึงทำให้ ที่ประชุม ในสำนักแห่งนี้ ตื่นตะลึงถ้อยคำที่ท่าน ตอบ ไปตามๆกัน พระภิกษุอิ่งจงหรือเยนซุงจึงได้อาราธนา หรือนิมนต์นะครับ ปรมาจารย์ไว้หลางให้ขึ้นสู่อาสนะอันสูง แล้วซักถามปัญหาธรรมอันลึกซึ้งสุขุม และปัญหาอันเป็นปมยุ่งต่างๆในพระสูตรสำคัญหลายพระสูตร กล่าวขานกันว่า ทันทีที่พระปรมาจารย์ไว้หลาง ทันทีที่ปรมาจารย์ไว้หลาง แก้ปริศนาธรรมให้แจ่มแจ้งชัดเจน โดยไม่ได้อ้างอิงคัมภีร์หรือตำรา แต่เป็นคำอธิบายที่มีคุณค่าสูงส่ง ยิ่งกว่าความรู้ที่จะหาได้จากตำรา พระภิกษุอิ่งจงหรือเยนซุงกล่าวแก่ปรมาจารย์ไว้หลางดังนี้ ท่านผู้เจริญ ท่านผู้เจริญ ท่านต้องเป็นบุคคลพิเศษเหนือบุคคลธรรมดา เป็นแน่ เราได้ทราบข่าวมานานแล้วว่าพระสังฆนายกองค์ที่ห้า มีการสืบทอดพระกาสาวพัสบาทและธรรม บัดนี้ท่านผู้นั้นได้เดินทางมาสู่ทิศใต้แล้วท่านผู้เจริญจะต้องเป็นบุคคลนั้น แน่นอนใช่ไหม พระอาจารย์ไว้หลางแสดงกิริยายอมรับโดยความนอบน้อม ทันใดนั้นพระ ธรรมาจารย์อินจงเยนซุงได้ทำความเคารพ ด้วยความปิติยินดียิ่ง สรุปว่าเมื่อมี สรุปว่าเมื่อเมื่อผู้เป็นธรรมาจารย์นามเยนซุงหรืออี้จง อินจง ซักถามท่านเว่ยหลางถึงปัญหาธรรม อันลึกซึ้งและสุขุมลุ่มลึก ในพระสูตรสำคัญหลายพระสูตรเฉพาะอย่างยิ่งทำให้ธรรมาจารย์ เยนซุงเข้าใจอย่างแจ่มชัด มหาปรินิรวานสูตรและการเฉลยปัญหาธรรม ในพระสูตรนั้น ปรมาจารย์เว่ยหลาง มิได้อ้างอิง คัมภีร์หรือตำราเล่มใดเมื่อพระธรรมาจารย์เยซุงได้ทราบชัดว่า ปรมาจารย์เว่ยหลางคือพระสังฆนายกองค์ที่หก ก็ได้กล่าว กับปรมาจารย์เว่ยหลางว่าท่านจะต้องเป็นบุคคลพิเศษที่เหนือกว่าคนธรรมดา ท่านคือผู้ที่ได้รับบาตรจีวรและสังฆติรวมทั้งธรรมแห่งนิกายทยานะชาหรือเซน จากพระสังฆายกองค์ที่ห้า ญาณหรือฌานนะครับหรือเซน จากพระสังฆายกองค์ที่ห้าและท่านคือผู้ที่ไม่มีใครพบตัวมาหลายปี เฉพาะอย่างยิ่งท่านคือผู้ที่เคยมีข่าวล่ำลือว่าเป็นผู้ได้รับ เป็นผู้ที่ได้เดินทางลงมาทางทิศใต้อย่างแน่นอน เมื่อปรมาจารย์เว่ยหลางแสดงกิริยาการยอมรับโดยดุษฎี ว่าท่านคือพระสังฆนายกองค์ที่หก ของจีนของจีน พระธรรมาจารย์เยนซุงหรืออี้จง จึงคลายข้อสงสัยและขอให้ท่านนำบาตรและผ้ากาสาวพัสที่ได้รับจาก พระสังฆปรินายกหงเยินออกมาให้ ที่ประชุมดู จน ผู้ที่อยู่ในที่ประชุมได้เห็นกันอย่างทั่วหน้า จากนั้นก็ถูกซักถามต่อถึงพระสัจธรรมอันเร้นลับแห่งนิกายทยานะฌานหรือเซน ซึ่ง จากนั้นถูกซักถาม ถึงพระสัทธรรมอันเร้นลับแห่งนิกายทยานะฌานหรือเซน ซึ่งพระสังฆายกเว่ยหลางได้ต่อได้รับมอบหรือรับคำสั่งสอนจากสังฆปรินายกองค์ที่ห้าคือท่านหงเหยิน ว่ายังมีอย่างใดอีกหรือไม่พระอาจารย์เว่ยหลางตอบว่า นอกจากหลักธรรมคำสอนและมรรควิธีที่จะกระตุกจิตกระชากใจให้ลุกโพลงหรือ ให้ทำให้จิตโพล่งออกมาจนจิตบังเกิดความสว่างไสวตื่นรู้และเบิกบานหรือการกระตุ้นจิต เพื่อเห็นแจ้งชัดในจิตเดิมแท้แล้วก็มิได้มีหลักธรรมคำสอนอะไรจากพระ สังฆนายกองค์ที่ห้าอีกเลย เพื่อท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจ และบรรลุถึงพุทธภาวะซึ่งเป็นหลักธรรมคำสอนแห่งนิกายทยานะฌานหรือเซนอย่างฉับพลันจึงขอนำเนื้อหาสาระในการสนทนาโต้ตอบหรือธรรมสากัจฉาระหว่างปรมาจารย์ไว้หลางกับ พระอาจารย์เยนซุง อิ่งจง ก่อนที่จะทำพิธีอุปสมบทแก่พระ ปรมาจารย์ไว้หลาง หมายถึงตอนขณะนั้น ปรมาจารย์ไว้หลางยังเป็นฆราวาสอยู่นะครับยังไม่ได้อุปสมบทเป็นภิกษุ ข้อความดังกล่าว ปรากฏอยู่ในหนังสือภาพบรรยายชีวประวัติและธรรมของพระสังฆนายกองค์ที่หก หุยเล้งหรือหวยหลาง เรียบเรียงโดยเย็นอิมภิกขุเล่าถึง การนำบาตรและผ้ากาสาวพัสคือ จีวรและสังคติ ออกมาแสดงให้ผู้ที่ร่วมประชุมณวัด ฟัดชินได้ชมทั่วกันฟาร์มตอนหนึ่งว่า หลังจากพระธรรมาจารย์เยนซุง หรืออิ่งจงขอร้องให้พระธรรมาจารย์พระปรมาจารย์เหวยหลาง นำจีวรและบาตร และก็สังคติ ที่ได้รับมอบออกมาแสดงให้ที่ประชุมดูและด้วย ในเมื่อที่ประชุมได้ประจักษ์แจ้งแล้วต่างแสดงความเคารพนอบน้อม พระอาจารย์อินจงกล่าวต่อไปว่าเมื่อพระสังฆนายกองค์ที่หก มอบบาองค์ที่ห้า มอบบาบาทและจีวร และสังคติ อันเล่นลับให้แก่ท่านท่านจะได้ รับคำสอนอะไรบ้างจาก ท่านท่านก็หมายถึง พระสังฆานายกองค์ที่ห้านะครับ ปรมาจารย์ไว้หลางกล่าวว่าไม่มีไม่ได้รับสอนอะไรนอกจากคุยเขี่ย ด้วยเรื่องการเห็นแจ้งชัดในจิตเดิมแท้ท่านไม่ได้กล่าวเรื่องทยานะฌานหรือเซนและวิมุตติ ถามว่าทำไมจึงไม่สอนเรื่องฌานและ วิธีหลุดพ้น คำตอบก็คือพุทธธรรมนั้นไม่ใช่เป็นสองทางหากสอนเรื่องฌานและวิมุตติก็เป็นธรรมคู่ซึ่งไม่ใช่พุทธธรรม พระธรรมจารย์เยนซุงอินจงอิงจงถามต่อไปอีกว่าอะไรเล่า ที่ว่ามีแต่ทางเดียวไม่ใช่ทางคู่ขอให้ท่านอธิบายว่าคืออะไร คำตอบของปรมาจารย์ไว้หลางก็คือ มหาปรินิพพานสูตรซึ่งท่านกำลังแสดงธรรมเทศนาอยู่นั่นเองก็ได้ชี้ชัดให้เห็นอยู่แล้วว่า ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะซึ่งมีอยู่ในทุกคน นั่นแหละไม่ใช่ธรรมคู่คือเป็นทางเดียวและเป็น ทางสายเอก และนั่นแหละคือพุทธภาวะ ขออธิบายเพิ่มเติมว่าคำกล่าวของปรมาจารย์ไว้หลางที่ว่า ธรรมชาติแห่งความเป็นพุทธะนั้น เป็นของไม่ดีไม่ชั่วเพราะฉะนั้น พุทธธรรมจึงไม่มีทางถึงสองทางซึ่งสิ่งที่เรียกว่าสองทางเป็นทวิลักษณ์ คือการยึดติดในสิ่งที่เป็นของคู่เช่นร้อนเย็นมืดสว่างมีไม่มีชั่ว คราวถาวรดีเท็จ ไม่ดีจริงเท็จบุญบาปนรกสวรรค์นะครับ ทั้งนี้ของคู่ทวิลักษณ์หรือทวินิยมดังกล่าวเป็นเพียงมายา ของความคิดปรุงแต่งหรือสังคตธรรม ฉะนั้นปรมาจารย์ไว้หลางจึงกล่าวว่า สภาวธรรม <coughs> ของธรรมชาติแห่งพุทธะ ไม่มีทางสองทางแต่อย่างใดนั่นก็หมายความว่า ธรรมชาติแห่งพุทธะไร้ทวิลักษณ์หรือไร้สิ่งคู่ หรือเป็นสภาวธรรมที่ว่างจากความคิดปรุงแต่งที่เรียกว่าอสังคตธาตุ สรุปว่าหลังจากคำตอบคำถามและแสดงธรรม จนเป็นที่กระจ่างแจ้งและเป็นที่พอใจ แก่ผู้ฟังทุกๆคนณธรรมศาลาซึ่งเป็นสถานที่ประชุมแห่งนั้นแล้ว พระธรรมาจารย์เยนซุงก็ได้กล่าวเชิงสรุปว่าคำอธิบายพระสูตร ที่เจ้า เจ้าก็คือภิกษุเยนซุงนะครับ สาธยายหรืออธิบายไปแล้วนั้น ซึ่งเป็นสถานที่ประชุมแห่งนั้นแล้วพระธรรมาจารย์เยนซุงก็ได้กล่าวเชิงสรุปว่าคำอธิบายพระสูตรที่ข้าพเจ้า คือภิกษุเยนซุงสาธยายหรืออธิบายไปแล้วนั้นไร้มูลค่าเช่นเดียวกับกองขยะมูลฝอยอันละเกะละกะ ส่วนคำอธิบายพระสูตรของท่านคือปรมาจารย์ไว้หลางเต็มไปด้วยคุณค่าเปรียบเสมือนทองคำเนื้อบริสุทธิ์จบ ภาคที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นภาคที่สอง นะครับ ภาคที่สองก็จะชื่อว่า วิธีการประกาศอริยสัจธรรมของไว้หลางนะครับ หรือจะชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือ วาทธรรมของปรมาจารย์ไว้หลางนะครับ เพราะฉะนั้น ในตอนที่สองนี้ จะใช้ชื่อว่าวาทธรรมของไว้หลางนะครับ วันนี้ก็จะพูด ตอนแรกซะก่อนที่เรียกว่าเกริ่นนำนะครับ แม้ว่าปรมาจารย์ไว้หลางฮุยเล้ง โทษครับ สิ่งที่จะพูดต่อไปก็ถือว่า จะไว้พรุ่งนี้นะครับไม่ใช่วันนี้ขอโทษทีด้วยครับ ลืมไปว่าวันนี้ก็จบ แล้วนะครับครั้งต่อไปก็จะพูด เป็นครั้ง เรื่อง วาทธรรมนะครับวาทธรรม นะครับวาทธรรมนะครับ หรือโอวาทธรรมนะครับ ของปรมาจารย์ไว้หลาง นะครับ ในรูปเป็นเป็นเป็นภาคที่สองนะครับ สำหรับวันนี้เช่นเดิมนะครับท่านที่ฟังแล้วเกิดข้อสงสัยอยากจะ พูดคุยสนทนา อยากแสดงความคิดความเห็น นะครับ ที่ที่ต้องแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับกับผมก็ยินดีที่จะ คุยกับท่านนะครับทุกประการเพราะฉะนั้น ท่านที่สงสัยก็ดีอยากจะคุยสนทนาธรรมก็ดีติดต่อผมได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หกนะครับศูนย์ หก แปด เก้าและศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้าและศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หกนะครับเอาละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่พรุ่งนี้ในหัวข้อใหม่เรื่องใหม่คือภาคที่สอง นะครับที่ชื่อว่าวาทธรรมของปรมาจารย์ไว้หลาง เอาละครับ ขอ เอ่อจุติเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ